เปิดราคาค่าจ้างหมอลำในฤดูกาลนี้นะครับผมอ่าว่าราคาวงไหนแพงสุด
ค่ะ
อ่าแล้วก็ขอจัดเป็น เก้า อันดับแล้วกันนะครับว่า
ค่ะ
หมอลำวงไหนมีราคาเท่าไหร่กันบ้างนะครับการจัดอันดับในครั้งนี้นะครับไม่ได้เป็นการเปรียบเทียบกันแต่อย่างใดว่าวงไหนดีสุดวงไหนแพงสุดถูกสุดอะไรเนาะเพียงแต่ว่าเป็นเอาราคามาจัดอันดับให้เอฟ
ค่ะ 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 ค่ะ
ซี แฟนคลับได้รับฟังหรือว่าเจ้าภาพที่สนอกสนใจนะครับที่อยากจะจ้างหมอลำแต่ละวงก็สามารถติดต่อเข้าไปได้เนาะราคาก็ขึ้นอยู่กับระยะทางแล้วก็
อืม
สถานที่ว่าใกล้ไกลขนาดไหนนะกันครับอ่าก็สามารถคุยกันต่อรองกันได้ครับอ่ะ
ใช่ ใช่ อ่ะ ใช่ ซึ่งราคาก็มีมาตรฐานของเขาอยู่อะเนาะอ่ะเรามาเริ่มที่อันดับที่เก้ากันแล้วกันนะคะ
อืม ครับ
อันดับที่เก้าคือหมอลำเสียงวิหกค่ะ หมอลำเสียงวิหกเริ่มต้นที่ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ถึง สองแสนเก้าหมื่น บาทค่ะอืม
อืมหมอลำเสียงวิหกฤดูกาลที่สี่แล้วปีนี้ก็เป๊ะปังอลังการกระแสก็มาแรงอีกหนึ่งวงก็คือเขาเรียกว่าเป็นวงที่น่าสนใจอีกหนึ่งวงเลยที่เจ้าภาพก็คือพลาดไม่ได้นะถ้าอยากได้เสียงวิหกไปร่วมงานด้วยก็สามารถติดต่อเขาเข้าไปหาทางผู้บริหารได้เลยนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ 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 ใช่ค่ะ ใช่ค่ะซึ่งกระแสก็ดีเนาะ มีน้องอาอายมีน้องดนธนาโดน
อืม
น้องพราวธิดาซึ่งแบบกระแสดีมากๆเลย
ครับ
อ่ะ มาที่อันดับที่แปดค่ะ
ครับผม
คำผุนร่วมมิตรค่ะ อันดับที่แปดค่ะ
อืม
อยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ถึง สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะ
ครับผม
อืม
สำหรับหมอลำคำผุนร่วมมิตรหมอลำเต้ยโสตาย
ค่ะ
เต้ยมวนอีหลีนะครับปีนี้ก็ได้พระเอกนางเอกเข้าไปเสริมทัพมากมายเลยเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ สำหรับคำผุนร่วมมิตรเนาะ
อืม ครับผมก็สามารถติดต่องานได้เลยนะครับที่พ่อวิทูลเนาะหรือติดต่อเข้าไปทางแฟนเพจของทางคำผุนร่วมมิตรแฟนเพจได้เลยครับ
ค่ะ ค่ะ เรามาที่อันดับที่เจ็ดค่ะ หมอลำใจเกินร้อยค่ะ อยู่ที่ สองแสนแปดหมื่น บาทถึง สามแสน บาทค่ะ
ครับผม
แต่ถ้ามีน้องแอนอรดีเพิ่มเติมก็ ก็บวกราคาไปตามนี้เนาะอืม
ครับผมเชื่อว่าเจ้าภาพทุกๆงานแหละอยากได้แอนอรดีเพิ่มหมดอยู่ที่ว่าคิวงานของคุณแอนอรดีที่มีทางกับทางอ่าอรดีแบนด์เนี่ยจะว่างหรือเปล่าจะมีคิวงานว่างมาขึ้นรับเชิญบนเวทีใจเกินร้อยไหมแต่ถ้าน้องแอนมาด้วยก็จะเป็นราคาที่ต้องบวกเพิ่มไปอีกนิดนึงนะครับอันนี้ก็สามารถพูดคุยกับทางผู้บริหารได้เลยเนาะติดต่อเข้าไปได้เลยว่าวันนี้อยากได้แอนมาด้วยนะก็ติดต่อไปว่าแอนจะมีคิวว่างหรือเปล่าแต่ถ้าว่างหรือไม่ว่างบางทีเขาแสดงเสร็จเขาก็อาจจะมาได้เนาะถ้ามันไม่ไกลกันมากนะครับอ่า
อือฮึ ค่ะ อ่ะ อืม ใช่ค่ะ อ่ะมาที่อันดับที่หกค่ะ
อืม
รัตนสินค่ะ รัตนสิน
รัตนสินอินตราไทยราชนะครับผมเป็นหมอลำบรมครูอีกหนึ่งวงเนาะที่มีราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
ค่ะ ค่ะ สองแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ ถึง สามแสนสองหมื่น บาทค่ะอืม
อืม นี่ก็น่าสนใจเหมือนกันรัตนสินปีนี้ก็มา
ค่ะ
มาคิวงานก็เยอะ
อืม
อ่าคิวงานก็อยู่ในอันดับต้นๆเหมือนกัน
เป็นหมอลำที่เป็นตำนานเช่นกันเนาะอืม
ใช่ครับเขามาตรฐานเขาดีนะก็เคยได้ไปดูหลายๆรอบแล้วอืมสามารถติดต่อคิวงานไปได้เลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทางรัตนสินอินตราไทยราชนะครับ
ค่ะมาที่อันดับที่ห้าค่ะ เสียงอีสานค่ะ
เสียงอีสานของคุณแม่นกน้อยอุไรพรปีนี้เป็นปีที่สี่สิบแปดของเสียงอีสานเสียงอีสานก็ปีนี้ก็มาแรงเหมือนกันนะกระแสหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องเวทีเอ่ยไฟเอ่ยอะไรเอ่ยเขาก็ตอนนี้ก็ปรับเหมือนได้สมบูรณ์แบบแล้วแหละ
โอ้ อือหือ ค่ะ อืม
อ่ะราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
ราคาอยู่ที่ สอง แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะถึง สามแสนหนึ่งหมื่น บาทค่ะอืม
อื มก็ราคาก็ไม่แรงมากพูดถึงว่าเทียบอันนี้เครื่องเสียงเขา
ค่ะ ค่ะ
เครื่องเสียงเขาดีจริงๆมันแน่นแต่ด้วยโชว์เอยอะไรเอยหลายๆอย่างที่เขาปรับแล้วตอนนี้มันลงตัวแล้วก็
อืม ค่ะ
อยากไปดูเหมือนกันยังไม่มีโอกาสได้ดูเนาะ
ฤดูกาลนี้เนาะอ่ะ
ครับเจ้าภาพสนใจนะครับสามารถติดต่อเขาไปที่ทางพี่ผู้บริหารได้เลยเนาะหรือติดต่อเข้าไปที่แฟนเพจของทางหมอลำเสียงอีสานแม่นุน้อยอุไรพรได้เลยครับ
ค่ะ ค่ะมาที่อันดับที่สี่ค่ะประถมบันเทิงศิลป์ค่ะ
ครับ อันนี้ก็
ราคาอยู่ที่ สามแสน บาทถึง สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะ
หมอลำหมายเลขหนึ่งนะครับผมหมอลำประถมบันเทิงศิลป์
ค่ะ อืม
เนื่องด้วยเขาเรียกว่าอะไรนะมาตรฐานของเขาเรื่องโชว์เอยเวทีเอยแต่เวทีปีนี้เขาแน่นมากเลยนะ
ค่ะ โอ้โห
เวทีแบบรายละเอียดเก็บแบบอย่างแน่นเลยอืม
สวยจริงค่ะ
เนาะแต่ว่าประถมบันเทิงศิลป์ก็เช่นเคยนะครับบอกว่าปีนี้
อือฮึ
ถ้าจะเอาคุณบิวจิตรฉรีญาไปร่วม
อือฮึ
ขึ้นคอนเสิร์ตด้วยก็ต้องระบุในสัญญาด้วยอ่า
ใช่ค่ะน้องบิวก็แยกตัวไปอยู่ที่ประถมเอนเตอร์เทนเมนต์แล้วแยกเป็นศิลปินเดี่ยวถ้าเกิดจะ
อืม
อยากมีน้องบิวมารับเชิญด้วยก็ต้องเพิ่มเติมพูดคุยกันได้เนาะพูดคุยกันได้กับพ่อดาบสอนะพูดคุยกันได้ก็เช่นเดียวกับน้องแอนอรดีเนาะที่จะไปรับเชิญของหมอลำใจเกินร้อยค่ะ
ครับผม อ่า ครับ ครับผม
อ่ะมาที่อันดับที่สามค่ะศิลปินภูไทยค่ะอยู่ที่ สามแสน บาทถึง สามแสนสองหมื่น บาทค่ะอืม
ศิลปินภูไทยโอ้ปีนี้เขาเรียกได้ปีนี้อ่ะกระแสชื่นชมศิลปินภูไทยเป็นอย่างมากในเรื่องของโชว์โชว์อะไรนะวังบาดาล
โอ้โห จริง จริง พญานาควังบาดาลพญานาคนะดีจริงๆเลยอ่ะเหมือน
อืม สวย
เหมือนอยู่ในโรงโชว์ย่อมย่อม
อื
ไฟเอ่ยอะไรเอ่ยเอฟเฟกต์แบบพวกไดไอซ์เป็นคงเป็นควันเนี่ยแสงสีเสียงแบบ
ม อืม
effect sound คลืมครามคลืมครามอะไรเนี่ยโอ้โหดีเชียว
แสดงว่าปีนี้มาถูกทาง
อืม
แล้วเป็นกระแสมากทุกคนพูดถึงเลยนะโชว์โชว์เนี้ยอืม
พูดถึง ขนลุกพูดแล้วขนลุกจริงชอบชอบตรงอืม
จริงครับแล้วเขาเปลี่ยนผู้บริหารด้วยแหละเปลี่ยนมือผู้บริหารมาเป็นรุ่นลูกแล้วไงคุณมาร์ควงศิลป์แล้วมารอดูกันว่าเขาจะสร้างปรากฏการณ์อะไรใหม่ให้เราได้รับชมกันอีกเนาะผู้บริหารรุ่นใหม่แสดงว่าก็ต้องมีความคิดอะไรใหม่ๆที่เสริมเข้ามาแต่เนื่องด้วยมาตรฐานของเขาพ่อวีรพงษ์ทำไว้ดีอยู่แล้วเนาะฐานแฟนคลับก็เยอะครับสามารถติดต่อเข้าไปได้นะครับที่ทางเพจหมอลำศิลปินภูไทยได้เลยนะครับสามารถไปพูดคุยกันราคากันได้เนาะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ใช่ อืม ค่ะ ค่ะ ใช่อืม ค่ะ ใช่
อืม
อ่ะมาที่อันดับที่สองค่ะระเบียบวาทศิลป์ค่ะอยู่ที่ สามแสน บาทถึง สามแสนสองหมื่น บาทค่ะอืม
ว้าวหมอลำดาราหมอลำมหาชนหรือว่ามหาลัยหมอลำ
อืม โอ้ย โอ้
ทางระเบียบวาทศิลป์ก็เป็นอีกหนึ่งวงที่ทำโชว์ไว้ดีมากๆถ้าพูดถึงโชว์ก็ไม่เคยผิดหวังเลย
ค่ะ
ปีนี้ก็มาจริงมาแรงเหมือนเดิมนะ
สุดๆไม่แรงเท่าไหร่เท่าๆกันไล่เลี่ยกันอืม
ราคาก็ไม่ได้แพงเนาะก็น่าฟังเนาะ ด้วยด้วยฐานแฟนคลับอะไรหลายๆอย่างนะครับผมอืม
อืมแล้วก็แบบอันที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับระเบียบวาทศิลป์ขึ้นชื่อก็คือเป็นโชว์แดนซ์ของเขาเซตชายโอ้โห
แดนเซอร์ แดนเซอร์ชายเหมือนเขาคัดมาเลยนะเรื่องหุ่นด้วยอะไรด้วยอืม
แล้ว โอ้โหซิกผอกซิกแพคเนี่ยเป็นที่พูดถึงจริงๆอันนี้ต้องยอมเขาจริงๆเขาคัดหุ่นคัดหน้าอะไรไปหมดเลยต้องยอมเขาตรงนี้สำหรับระเบียบวาทศิลป์ค่ะอ่าระหว่างทุกแดนเซอร์เนาะต้องยอมเขา
อืม ครับผมถ้าสนใจก็สามารถติดต่อเข้าไปนะครับได้ที่ทางแฟนเพจของระเบียบวาทะศิลป์ได้เลยเนาะไปพูดถึงถามคิวงานว่าว่างหรือเปล่าว่างตรงกันไหมระยะทางมั่งอะไรมั่งราคาสอบถามได้นะคร
ค่ะ
ั บอ่ะอันดับที่หนึ่งเหรอทีนี้
โอ้ย อันดับที่หนึ่งแล้วค่ะ
อุ๊ยเดาไม่ออกเลย
อ๋อเดาไม่ออกเลยเหรอคะว่าใคร
อืม วงไหน
อ่ะฮะวงไหนที่มีราคาแรงสุดเหรอฮะ
อืม
สาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะสาวน้อยเพชรบ้านแพงราคาเริ่มต้นอยู่ที่สามแสนบาทถึงสามแสนสามหมื่นบาทค่ะ
อื
อืม
ม
สาวน้อยเพชรบ้านแพงอึ้งไหมอึ้งไหมอยู่อันดับหนึ่งนะฮะนี่
อึ้ง อึ้งแต่ก็ไม่ได้พลิกโผเนาะ
อันดับหนึ่ง ค่ะ
ด้วยเขาเรียกว่าด้วยกระแส
ตรง ค่ะ
เป็นหมอลำที่มีกระแสเยอะจริงๆเยอะมากๆด้วยผู้บริหารที่เก่งในเรื่องการทำโซเชียลนะครับ
ค่ะ
ทำให้หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเป็นกระแสขึ้นมาโด่งดังมากๆมีกระแสที่สุดก็ว่าได้แล้วยิ่งได้น้องอุ๋งอิงเข้ามาเนาะเสริมเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ตอนนี้คือแทบไม่ว่างเลยจนได้เปิดวงใหม่
ใช่
ทำวงใหม่กับเฮียหน่อยเฮียหน่อยผู้บริหารอีสานนครศรีผู้บริหารหมอลำไอดอลได้ไปร่วมกับบอสโจทำหมอลำวงใหม่ขนาดกลางขึ้นมา
อือฮะ
เพื่อจะตอบโจทย์หมอลำวงใหญ่ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงคิวมันไม่ว่างแล้วไง
อืม
ก็ต้องทำเพิ่มขึ้นมาใหม่ชื่ออะไรนะสาวน้อยลำเพลินโชว์
สาวน้อยลำเพลิน อืมสาวน้อยลำเพลินไอดอลโชว์
อืม ลำเพลินโชว์อืมสาวน้อยลำเพลินโชว์
ลำเพลินโชว์เหรอโอ้นั่นมันโชว์เขาเนาะอันนั้นมันอันนั้นมันชื่อโชว์เขาเนาะโอ้แต่ละจำสับสนคือมันเยอะจริงๆสำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงต้องบอกว่าเนี่ยเราเห็นเราเห็นถึงความที่ที่หมอลำแม้กระทั่งที่เป็นผู้บริหารเองสามารถจับมือกันแล้วเนี่ยจับมือกันคือเราไม่ได้มองว่ามันเป็นการแข่งขันกันแล้ว
อืม อืม อืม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 
เราสามารถว่าเราจะต่อยอดธุรกิจได้อย่างไรในเมื่อ
อืม
ในเมื่อหมอลำตอนนี้มันมันมันแข่งขันกันสูงก็จริงแต่ว่าเรามีทางเลือกที่ดีกว่าหมายถึงว่า
อืม
ผู้จัดผู้จ้างเนี่ยสามารถเป็นตัวเลือกอีกหนึ่งตัวเลือกก็ได้สำหรับอยากได้สาวน้อยจริงๆแต่ว่ามันคิวเต็มแล้วอะทำอย่างไรแต่ว่าสาวน้อยมีอีกหนึ่งสาขาที่เป็นความร่วมมือระหว่างเฮียหน่อยเองกับบอสโจที่จับมือกันแล้วทำเป็นลำเพลินโชว์ใช่ไหมอ่านี่แหละเป็นตัวอือฮึ
อืมอืมอืม อืม ครับ แต่ว่า พอเห็นอย่างนี้นะพอพอเห็นทางเฮียหน่อยกับบอสโจมามาร่วมมือกันทำหมอลำวงใหม่ขึ้นมาแสดงว่าเราเห็นอีกหนึ่งอย่างที่เราเห็นปรากฏการณ์ตรงนี้เกิดขึ้นคือหมอลำปีนี้แสดงว่าเป็นที่ต้องการ
ใช่ค่ะ
ของทางเจ้าภาพเป็นอย่างมาก
อือฮึ
เพราะว่าดูจากคิวงานของหมอลำทุกๆวงที่เราได้เคยได้สับอ่าดูคิวงานมาก็
ค่ะ
คิวงานเกือบเต็มกันทุกวงบางวงก็เต็มจริงๆข้ามปีอย่างนี้
อือฮึ วงที่เป็นกระแสก็คือข้ามปีไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าวงหลายๆวงก็ยังมีคิวว่างอยู่อ่าสามารถต่อรองกันได้พูดคุยกันได้เหมือนที่เราได้บอกมาเนี่ยแหละค่ะ
อืม อืม ครับผม อ่าเจ้าภาพนะครับที่สนใจอยากจะเอาคิวงานหมอลำไปลงหรือเอาไป on tour นะครับก็สามารถติดต่อเข้าไปที่หมอลำทุกๆวงได้เลยนะครับผมว่าถามว่าวงไหนมีคิวว่างไหมตรงกับงานของเราไหมแล้วก็ในเรื่องของราคาก็สามารถพูดพูดคุยต่อรองกันได้นะครับเป็นราคาคร่าวๆนะครับ
ใช่ค่ะ อืม อือฮึ ค่ะ
อ่าด้วยก็คือจะบวกเพิ่มเพิ่มขึ้นคือระยะทางว่าไกลไหม แล้วก็ถ้าอยู่ใกล้กับงานก่อนหน้านี้ก็อาจจะถูกลงหน่อยนะ
อืม ใช่
อ่าอันนี้ก็คือเป็นการจัดอันดับราคาค่าจ้างหมอลำเป็น เก้า อันดับนะครับ ต้องขอย้ำก่อนนะครับว่าการจัดอันดับในครั้งนี้ไม่ได้เป็นการเปรียบเทียบกันแต่อย่างใดเนาะเพราะฉะนั้นงดดราม่านะครับเนาะเป็นการเอาราคามาพูดคุย
ค่ะ
มานำเสนอให้เจ้าภาพที่สนใจอยากจะจ้างหมอลำได้ไปพิจารณา
ค่ะ
แล้วก็ได้โทรไปถามคิวด้วยว่าคิวเขาว่างหรือเปล่านะ
ค่ะ ค่ะ นี่แหละค่ะเป็นเรื่องราวที่เราสองคนนำมาฝากนะคะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเราสองคนด้วยนะคะสำหรับวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อน พบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ